ตับเนี่ยเป็นอวัยวะหยินนะ ตับเนี่ยไม่ชอบอารมณ์โกรธที่อาการของเรามันมีอยู่ แต่ว่าเราไปตรวจแล้วมันไม่เจอ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Talk in Tcm กับหมอตุ๊กตาหรือว่าแพทย์จีนจุฑามาศเลาหบุตรนะคะ ใน อี พี นี้เนี่ยหมอจะพามาเช็คอาการที่บ่งบอกว่าตับของเราเนี่ยกำลังมีปัญหาอยู่ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยบางคนนะคะ อาจจะรู้สึกว่ามีอาการอะไรบางอย่างเนี่ยแสดงออกมาให้เรารู้ว่าเอ้ยไออาการพวกเนี้ยทำให้ร่างกายของเราไม่ได้สุขภาพดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่าพอไปตรวจที่โรงพยาบาลหรือว่าไปตรวจเลือดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พบว่าเออมันก็ไม่ได้ถึงขนาดเป็นโรค ตรวจหาไม่เจอสาเหตุนั่นแหละ แล้วทีนี้เราจะทำยังไงล่ะ ทั้งๆที่อาการของเรามันมีอยู่ แต่ว่าเราไปตรวจแล้วมันไม่เจอ จะบอกว่าภาวะนี้นะคะ มันเรียกว่าภาวะ suboptimal health หรือว่าภาวะพร่องสุขภาพ ภาวะนี้เนี่ยมันมียังไง ก็คือว่าถ้าหากว่าเปรียบเทียบง่ายๆว่าสุขภาพดีเท่ากับสีขาว แต่ถ้าเป็นโรคเนี่ยคือสีดำ แล้วไอ้อาการที่เกิดขึ้นที่เราเป็นนะคะมันจะอยู่ระหว่างสุขภาพดีกับเป็นโรคก็คือตรงกลางเทาๆ ไม่ถึงกับสุขภาพดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ไม่ได้เป็นโรค ทำให้เวลาเราไปตรวจอ่ะ มันไม่เจอว่าเราเป็นโรคอะไร แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าตัวเองก็ไม่ได้สุขภาพดี เพราะเรามีอาการต่างๆเกิดขึ้น ทีนี้อาการที่เกิดขึ้นเนี่ย บางอาการมันสามารถบ่งบอกได้ว่าตับของเราเนี่ยกำลังมีปัญหาอยู่นะ วันนี้ค่ะหมอก็จะพามาเช็คไอ้อาการที่เกิดขึ้นว่าเราเนี่ยตับกำลังมีปัญหาอยู่หรือเปล่านั่นเอง ใน อี พี นี้นะคะ ก็จะพามาตรวจเช็คอาการกันเนาะ แล้วก็อันแรกเนี่ยขอพาไปรู้จักกับหน้าที่ของตับในเชิงของแพทย์แผนจีนกันก่อน อันที่สองเดี๋ยวเราจะพามาเช็คอาการกัน แล้วก็อันสุดท้ายอาจจะมีการบอกในเรื่องของการดูแลว่าถ้าหากว่าเราเป็นเนี่ยเราควรจะรักษามันยังไงก่อนที่จะเป็นโรคเนาะ ตับมีหน้าที่อะไร ขอเล่าก่อนเนาะว่ามันมีตำราเล่มหนึ่งที่เขาบอกว่าตำราหวงตี้เน่ยจิงเขาได้พูดถึงอวัยวะในร่างกายของมนุษย์เนี่ยในร่างกายของคนเราว่าอวัยวะเนี่ยมันจะมีการถูกแบ่งเป็นอวัยวะหยินกับอวัยวะหยาง ถ้าเป็นอวัยวะหยินเนี่ยมันก็ส่วนมากจะเป็นอวัยวะที่อยู่ด้านในเป็นอวัยวะตัน ตับของเราก็เหมือนกัน ตับของเราเนี่ยมันจะถูกจัดอยู่ในกลุ่มของอวัยวะที่เป็นหยิน ทำไมล่ะ เพราะว่าตับของเราเนี่ยมันอยู่ข้างในค่ะ มันอยู่ใต้กระบังลม แล้วก็อยู่ใต้ชายโครงของเรา แต่ว่านอกจากมันจะเป็นหยินแล้วอ่ะ มันมีความพิเศษอย่างหนึ่งคือมันทำหน้าที่เป็นหยาง ทำไมถึงเป็นหยาง เพราะว่าไอ้ความเป็นหยางเนี่ย หยางมันคืออะไรที่แบบมีพลัง มีการแผ่ซ่าน มีการแบบกระจายออกอะไรแบบนั้น การทำงานของลมปราณตับอะค่ะ มันจะทำหน้าที่ในการแผ่กระจายลมปราณและเลือดเพื่อไปส่วนต่างๆของร่างกายด้วยนั่นเอง ดังนั้นในตำราของหวงตี้เน่ยจิงเนี่ยเขาก็เลยจัดว่าตับเนี่ยเป็นอวัยวะหยินนะ แต่ว่าการทำงานของมันเนี่ยเป็นลักษณะของหยางนั่นเองค่ะ อันแรกนะคะ ตับเนี่ยมันจะทำหน้าที่ในการกระตุ้นให้เลือดลมของเราเนี่ยไหลเวียนไปส่วนต่างๆของร่างกาย แผ่ซ่านเลือดและลมปราณอ่ะให้กระจายไปอย่างเป็นปกติให้อยู่ในระดับของสมดุล อันที่สองนะคะ ตับเนี่ยมันจะทำหน้าที่ในการควบคุมจิตใจและอารมณ์ มันจะทำงานร่วมกับหัวใจค่ะ จิตใจเนี่ยจะถูกควบคุมโดยหัวใจเนาะ ส่วนตัวตับเนี่ยมันจะทำหน้าที่ในการควบคุมการไหลเวียนของลมปราณตับ ก็จะทำให้เลือดลมมันไหลเวียนดีและไปหล่อเลี้ยงจิตใจให้ดีไปด้วย ถ้าหากว่าลมปราณตับติดขัดปุ๊บเนี่ยก็จะทำให้กระทบจิตใจไปด้วย มีอาการเครียดซึมเศร้า ถอนหายใจบ่อย นอย ไม่ค่อยอยากจะทำอะไร อยากอยู่นิ่งๆ ไม่อยากทำงาน หรือว่าไม่อยากทำอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะเกิดจากลมปราณของตับเนี่ยมันติดขัดก็ได้ อีกอันนึง ถ้าหากว่าลมปราณของตับเนี่ยมันแผ่มากเกินไป อย่างที่บอกเนาะ ถ้าหากว่าลมปราณตับเนี่ยมันทำหน้าที่ในการแผ่ซ่านอยู่แล้ว แล้วก็ถ้าหากว่ามันแผ่มากเกินไปเนี่ย ก็อาจจะทำให้เป็นคนที่มีลักษณะในเรื่องของกระสับกระส่าย กระวนกระวาย หงุดหงิดง่าย หรือว่าอาละวาด หรือว่าโวยวาย อะไรพวกนี้ค่ะ ตับเนี่ยไม่ชอบอารมณ์โกรธ ถ้าหากว่าคนที่มีอารมณ์โกรธหรือว่าหงุดหงิดง่ายเนี่ยอาจจะส่งผลต่อการไหลเวียนของลมปราณตับก็ได้ ในอีกมุมนึงก็คือถ้าหากว่าลมปราณตับทำงานผิดปกติเนี่ยอาจจะส่งผลให้คนคนนั้นเนี่ยมีลักษณะของหงุดหงิดง่าย แล้วก็เจออะไรนิดนึงก็หงุดหงิดไม่พอใจได้ง่ายนั่นเองค่ะ ลองสังเกตดูนะ อันที่สามนะคะ ตัวตับเนี่ยจะทำหน้าที่ในการควบคุมระบบย่อยอาหาร ควบคู่กับม้ามและกระเพาะอาหารกับถุงน้ำดี อวัยวะสี่อวัยวะนี้เนี่ยมันจะอยู่ในระบบย่อยอาหารอยู่แล้วเนาะ ถ้าหากว่าลมปราณตับทำงานดี ลมปราณของม้ามและกระเพาะอาหารทำงานดี ร่างกายของเราเนี่ยก็จะมีการดูดซึมอาหารได้อย่างเป็นปกติ เวลาเรากินเข้าไปม้ามทำหน้าที่ในการดูดซึม ตับกับถุงน้ำดีมันก็จะมีการหลั่งพวกแบบน้ำย่อยบางอย่างออกมา เพื่อช่วยม้ามและกระเพาะอาหารย่อยเนาะ แต่ถ้าหากว่าลมปราณของตับเนี่ยมันเกิดการทำงานที่ผิดปกติติดขัดบ้างละ หรือว่าแผ่มากเกินไปบ้างละ มันก็จะไปกดการทำงานของม้ามและกระเพาะอาหารให้ลดลง ถ้าหากว่าม้ามและกระเพาะอาหารน่ะถูกลมปราณตับกดแล้วปุ๊บเนี่ยการทำงานของมันน่ะมันก็จะ drop ลงหรือว่าแบบลดน้อยลง ทำให้บุคคลคนนั้นเนี่ยมีอาการในเรื่องของท้องอืด ไม่ค่อยอยากอาหาร อยากกินนะ แต่ว่าพอกินแล้วปุ๊บเนี่ย กินได้แค่นิดเดียว มันอิ่มเร็วมาก อะไรแบบนั้นนะคะ เป็นลักษณะของลมปราณตับเนี่ยที่ผิดปกติและไปกดการทำงานของม้ามและกระเพาะอาหารนั่นเอง อันที่สี่นะคะ ตับเนี่ยนอกจากจะไปอยู่กับหัวใจเนาะ แล้วก็ม้ามกับกระเพาะอาหารระบบย่อยเนาะ ก็ยังมีส่วนช่วยไตในการทำหน้าที่ในการขับน้ำและเกลือแร่ส่วนเกินออก มันจะทำหน้าที่ในการดูแลในเรื่องของระบบน้ำในร่างกายด้วย ช่วยกับตัวไต ถ้าหากว่าลมปราณของตับเนี่ยมีปัญหาปุ๊บ ส่งผลต่อการไหลเวียนของน้ำในร่างกาย มันก็จะส่งผลต่อไตไปด้วย ทำให้ของเสียพวกน้ำหรือว่าเกลือแร่ที่ควรจะขับออกอ่ะ มันขับออกไม่ได้ มันก็เลยคั่งอยู่ในตัวเรา อาจจะมีลักษณะของบวมน้ำ ใครที่บวมง่ายๆเนี่ยลองสังเกตแบบง่ายๆก่อน อันที่สองก็คืออาจจะมีลักษณะของท้องมาร ท้องโต ท้องบวมมากเลย อ่า พวกนี้ค่ะ อาจจะเป็นในเรื่องของตับที่ทำหน้าที่ในการขับของน้ำหรือว่าเกลือแร่เนี่ยได้ไม่ดี อันที่ห้านะคะ ตับเนี่ยจะทำหน้าที่ในการดูแลเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางสรีระของผู้หญิง ขอเกริ่นขึ้นมาก่อนว่า จริงๆแล้วร่างกายของเราอ่ะมันจะมีเอ่อที่เรียกว่าระบบลมปราณ ก็จะมีลมปราณของอวัยวะต่างๆ ก็จะมีตับ แล้วก็ถุงน้ำดี แล้วก็อวัยวะอื่นๆขึ้นมา ก็ยังมีเส้นลมปราณพิเศษขึ้นมาก็คือเส้นลมปราณชงกับเส้นลมปราณเลื่อนอันนี้เนี่ยมันจะทำหน้าที่ควบคุมเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของสรีระผู้หญิง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของประจำเดือน ฮอร์โมนต่างๆ แล้วก็ยังพูดถึงในเรื่องของการตกไข่ ตกขาว หรือว่าการท้อง การคลอด พวกนี้ค่ะ ตัวของลมปราณชงเลื่อนเนี่ย มันจะดูแลอยู่ ส่วนลมปราณตับเนี่ย มันก็จะทำหน้าที่ในการดูแลชงเลื่อนอีกทีนึง ถ้าหากว่าส่วนไหนส่วนหนึ่งมีปัญหาเนี่ยมันก็จะกระทบไปหมด ส่งผลให้การทำงานของผู้หญิงอ่ะมีความผิดปกติอย่างเช่น ประจำเดือนมาน้อย หรือว่าไข่ไม่ตก ท้องยาก มีบุตรยาก อ่ะ พวกนี้ หรือบางคนเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของภาวะตกเลือดได้ง่าย พอท้องปุ๊บก็แท้งลูกเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ ตรงนั้นเนี่ยมันก็จะมีความผิดปกติของเส้นลมปราณตรงนี้ได้เหมือนกัน อีกอันนึงนะคะ อันนี้เนี่ยตับเนี่ยมันจะทำหน้าที่ในการสะสมเลือดด้วยความที่ตัวมันอะอวัยวะของตับเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของอินเนาะ แล้วก็เลือดเนี่ยก็จะเป็นอินเหมือนกัน พอมันมาอยู่ด้วยกันแล้วปุ๊บเนี่ยเลือดมันก็จะทำหน้าที่ในการหล่อเลี้ยงอวัยวะตับ หล่อเลี้ยงอวัยวะตัวมันเอง แล้วก็พออวัยวะของมันถูกหล่อเลี้ยงแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้ลมปราณของตับเนี่ยไหลเวียนได้อย่างเป็นปกติมากขึ้น ถ้าหากวันไหนที่ตัวตับหรือว่าเลือดมีการพร่องไปน้อยลงหรือว่า มีปัญหาอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนั่นแหละมันก็จะส่งผลต่อตับหรือส่งผลต่อลมปราณของตับด้วยนั่นเองทำให้การไหลเวียนติดขัดหรือว่าส่งเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆได้ไม่ดีก็อาจจะมีอาการตาแห้งไปเลี้ยงตาเนาะไปเลี้ยงตาได้ไม่ดีตาแห้งแสบตาหรือจะมีในลักษณะของหล่อเลี้ยงเส้นเอ็นหล่อเลี้ยงอวัยวะได้ไม่ดีทำให้แขนตึงขาตึงอีกอันนึงก็คือประจำเดือนมาน้อยในผู้หญิงพวกนี้ก็จะมีผลหมดเลยเป็นยังไงบ้างรู้จักการทำงานของตับบ้างแล้วใช่ไหมทีนี้นะคะเดี๋ยวหมอจะพามาเช็คกันว่าอาการอะไรบ้างที่บ่งบอกว่าตับของเราเนี่ยมันกำลังมีปัญหาอยู่แล้วเราควรจะดูแลมันยังไง อาการแรกก็คือปากแห้งหิวน้ำตาแห้งผิวแห้งพวกนี้ค่ะมันเกิดจากที่ร่างกายของเราเนี่ยมีความร้อนสะสมพอความร้อนสะสมหรือว่าเกิดการอักเสบในร่างกายของเราแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็จะไปกระทบต่อสารน้ำในร่างกายอย่างที่ตัวไฟหรือว่าความร้อนเนี่ยมันมักจะทำลายสารน้ำในร่างกายได้พอสารน้ำในร่างกายถูกทำลายออกไปปุ๊บเนี่ยก็จะทำให้เกิดอาการพวกปากแห้งหิวน้ำตาแห้งผิวแห้งคันผิวหยาบกร้านอ่าพวกนี้ค่ะมันจะเกิดจากภาวะที่ความร้อนในตับเนี่ยมีมากจนเกินไปอันที่สองเนี่ยตัวเหลืองตาเหลืองอันนี้เนี่ยอาจจะเป็นขั้นรุนแรงขึ้นมาหน่อยถ้าหากว่าไปตรวจโรคกับทางโรงพยาบาลเนี่ยคิดว่าน่าจะเจอโรคปัญหาของตับแน่นอนเพราะว่าตัวตับเนี่ยไม่สามารถขับน้ำดีออกมาได้ทำให้มันเกิดการสะสมของน้ำดีอยู่ในตัวเราแล้วมันก็เลยออกมาตามผิวหนังตัวเหลืองตาเหลืองฉี่เหลืองปัสสาวะสีค่อนข้างเข้มแบบนั้นนั่นเองค่ะอันที่สามนะคะก็มักจะมีในเรื่องของอาการนอนไม่หลับถ้าหากว่าคนที่มีลักษณะหลับๆตื่นๆเข้านอนยากฝันเยอะหรือว่าตัวเองเข้านอนเร็วนะแบบสามทุ่มสี่ทุ่มแต่ว่าชอบตื่นขึ้นมาตอนช่วงประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วไปนอนอีกทีนึงตอนตีสามอะไรแบบนี้ค่ะอันนี้เนี่ยสังเกตไว้ก่อนเลยว่าตับของเราเนี่ยอาจจะมีปัญหาลมปราณของตับอาจจะเกิดการทำงานที่มากจนเกินไปก็ได้เพราะว่าบางคนอาจจะรู้จักในเรื่องของนาฬิกาชีวิตเนาะนาฬิกาชีวิตเนี่ยถ้าในเวลาของห้าทุ่มถึงตีหนึ่งเป็นเวลาของถุงน้ำดีส่วนตีหนึ่งถึงตีสามเนี่ยก็จะเป็นเวลาของตับถ้าหากว่าคนที่เขาลมปราณตับกับถุงน้ำดีทำงานเป็นปกติอะค่ะตรงนี้เนี่ยตับมันจะทำการซ่อมแซมร่างกายของเราอะก็จะหลับนอนหลับได้เป็นปกติเลยแต่ถ้าหากว่าคนที่ลมปราณตับไม่ดีเนี่ยมักจะตื่นขึ้นมาตอนช่วงเวลานี้เพราะว่าลมปราณตับเนี่ยมันเกิดการทำงานที่ผิดปกติอันที่สี่นะคะบางคนเนี่ยอาจจะมีการมีอาการคันตามผิวหนัง คันตามร่างกาย ซึ่งหาสาเหตุไม่ได้ ไม่ได้เป็นภูมิแพ้หรือว่าไม่ได้เป็นโรคผิวหนังอะไรเลย แต่ว่าคันเหลือเกิน อันนี้เนี่ยมันอาจจะเกิดจากการทำงานของตับมีปัญหา เนื่องจากว่าตับเนี่ยขับน้ำดีออกไม่ได้ พอขับออกไม่ได้แล้วอะทำยังไงอะมันก็ไปสะสมตาม ผิวหนังตามส่วนต่างๆของร่างกายใช่ไหม มันก็เลยมีอาการคันออกมานั่นเองค่ะ แล้วเวลาคันเนี่ยมันก็จะคันตอนกลางคืนมากเป็นพิเศษด้วย อาการคันที่เกิดขึ้นเนี่ยมักจะไม่ค่อยมีตำแหน่งที่ชัดเจน ส่วนมากอาจจะเกิดจากด้านบนก่อน ส่วนส่วนด้านบนข้างบนก่อน แล้วค่อยลามลงไปตามข้างล่าง แล้วก็เป็นในลักษณะของอาจจะมีผื่นขึ้นนิดหน่อย ผื่นแดงๆ หรือว่าจะเป็นในลักษณะของผิวเต่งๆ ผิวเด้งๆอะค่ะ เป็นลักษณะของคนที่มีพวกของเสียพวกเนี้ยสะสมอยู่ตามผิวหนัง อ่า มันจะไม่ค่อยเหมือนผิวของคนทั่วๆไป จะเป็นผิวในลักษณะของเต่งๆหน่อย อันที่ห้า อันนี้อาการเริ่มรุนแรงขึ้นมาแล้ว มันจะมีลักษณะของปวดเจ็บแน่นที่บริเวณชายโครงข้างขวา ตรงตำแหน่งของตับนั่นเอง ถ้าหากว่าลมปราณตับเกิดการติดขัดหรือผิดปกติแบบรุนแรงขึ้นมาเนี่ย มันจะส่งผลให้ มีอาการปวดตรงบริเวณชายโครง อาการที่หกนะคะ อย่างที่บอกว่าตัวตับเนี่ยมันจะควบคุมในเรื่องของภาวะจิตใจและอารมณ์ ถ้าหากว่า ลมปราณตับมีการผิดปกติ ก็อาจจะส่งในเรื่องของซึมเศร้า หรือว่าเอ่อถอนหายใจบ่อย เครียด เป็นกังวล หรือถ้าหากว่ามันกระจายมากเกินไปเนี่ย ก็จะเป็นในลักษณะของกระสับกระส่าย ขี้โวยวาย ขี้โมโห อาละวาดออกมาได้นั่นเองค่ะ บางคนอาจจะสงสัยว่าแบบ เอ้ย เมื่อก่อนอะเรา เมื่อก่อนเราไม่ได้เป็นคนที่ขี้หงุดหงิดง่าย หรือว่าขี้โมโหอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าพอมาช่วงหลังๆ หรือว่า เอ่อ เริ่ม เริ่มอายุมากขึ้น เริ่มมีในเรื่องของขี้หงุดหงิดขึ้นมาแล้ว หรือว่าแบบโกรธง่าย พวกนี้ค่ะ ลองสังเกตดูว่ามีอาการอื่นๆตามมาด้วยหรือเปล่า เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเกิดจากลมปราณของเราเนี่ยมีปัญหาก็ได้ หกข้อแล้วผู้ฟังทางบ้านเช็คไปแล้วเป็นยังไงบ้าง มีอาการอันไหนมาแล้วบ้าง อันไหนมี อันไหนไม่มี ลองเช็คกันดูได้นะคะ แล้วก็สามารถคอมเมนต์มาแชร์กันได้นะ อ่า อาการที่เจ็ดนะคะ อันนี้เนี่ยอาจจะเป็นในคนที่เป็นเยอะขึ้นมานิดนึง นั่นก็คือมีอาการบวมเกิดขึ้น ซึ่งอย่างที่บอกเนาะ อ่า ตัวตับเนี่ยมันจะมีการทำงานร่วมกับไตเกี่ยวกับระบบสารน้ำ ขับสารน้ำหรือว่าเกลือแร่ส่วนเกินออก ถ้าหากว่ามันขับออกไม่ได้ปุ๊บเนี่ย ก็อาจจะส่งผลให้น้ำหรือว่าเกลือแร่มันคั่งอยู่ในตัวเรา พอคั่งแล้วปุ๊บทำยังไงล่ะ ก็เอาออกไม่ได้ไง ก็เกิดเป็นลักษณะของบวม อาจจะมีอาการตัวบวม หน้าบวมขึ้นมา หรือไม่ก็อาจจะเกิดเป็นท้องมาร ท้องโตๆอะค่ะ อันนั้นก็จะเป็นท้องมาร เกิดจากที่สารน้ำมันคั่งอยู่ในตัวเรา ข้อที่แปดนะคะ ก็จะเป็นในผู้หญิงในเรื่องของประจำเดือน ถ้าหากว่าในบางคนเนี่ย ลมปราณตับผิดปกติแบบที่ไม่รุนแรงมากอะค่ะก็อาจจะเป็นในลักษณะของลมปราณติดขัดอาจจะมีในเรื่องของอ่าปวดท้องประจำเดือนหรือว่าประจำเดือนมีลิ่มเลือดอ่ะพวกนี้เนี่ยมักจะเกิดจากลมปราณติดขัดแบบไม่รุนแรงแต่ถ้าหากว่ารุนแรงมากๆเนี่ยถ้าร่างกายของเราอ่ะมันมันถูกกระทบเยอะมากจริงๆอาจจะมีภาวะเลือดพร่องเข้ามาด้วยอาจจะมีในเรื่องของความเครียดสะสมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยทำให้ลมปราณของตับเนี่ยมันเสียสมดุลไปพอเสียไปแล้วเกิดอะไรขึ้นล่ะประจำเดือนก็จะมาน้อยหรือว่าถ้ารุนแรงมากจริงๆอ่ะก็คือประจำเดือนจะอาจจะไม่มาเลยก็ได้บางคนอาจจะมีอาการคัดเต้านมแบบรุนแรงหรือว่าถ้าเป็นเยอะอีกนิดนึงเนี่ยก็อาจจะมีในเรื่องของซีสหรือว่าพวกถุงน้ำที่อยู่ในรังไข่อะไรแบบนั้นเป็นยังไงกันบ้างคะเช็คไปแล้วแปดข้อแปดข้อนี้เนี่ยมีอาการอะไรบ้างลองมาแชร์กันได้นะถ้าหากว่าพบว่าตัวเองเนี่ยมีสักประมาณ สี่ถึงห้า ขึ้นไปเนี่ยก็อาจจะเริ่มมีความผิดปกติของลมปราณตับหรือถ้าหากว่าบางคนเนี่ยอาจจะพบว่าเราอาจจะมีแค่ หนึ่งถึงสอง อาการอ่ะอันนั้นเนี่ยเราค่อยๆปรับในเรื่องของชีวิตประจำวันดูก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยค่อยๆกลับเป็นปกติค่ะหัวข้อสุดท้ายในเรื่องของการแก้ไขถ้าหากว่าเริ่มเป็นเริ่มมีอาการแล้วเนี่ยเราจะทำยังไงล่ะก็อันแรกที่อยากจะแนะนำก็คือปรับในเรื่องของพฤติกรรมตัวเราหลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นการกินกินอาหารที่ค่อนข้างมีประโยชน์ไม่กินของเผ็ดจนเกินไปหรือว่ามันจนเกินไปอันนี้จะกระทบต่อระบบย่อยมีผลต่อตับถุงน้ำดีม้ามและกระเพาะอาหารอันที่สองก็คือในเรื่องของการนอนการนอนตอนช่วงกลางคืนนะคะถ้าหากว่าเรานอนเร็วหรือว่านอนก่อนห้าทุ่มเนี่ยลมปราณและเลือดมันจะกลับไปหล่อเลี้ยงอวัยวะตับและถุงน้ำดีจะทำให้มันเกิดการซ่อมแซมตัวมันเองแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยร่างกายของเรามันจะค่อยๆฟื้นฟูขึ้นอันที่สามก็คือการออกกำลังกายการออกกำลังกายเนี่ยมันจะทำให้ลมปราณของเราอ่ะมีการแผ่กระจายอย่างเป็นปกติสมมุติว่าบางคนอ่ะมีภาวะลมปราณอุดกลั้นมันแผ่ออกไม่ได้การที่เราไปออกกำลังกายหรือว่าให้เลือดลมของเราไหลเวียนเนี่ยมันก็จะทำให้ไอ้ลมปราณที่ถูกอุดเนี่ยกระจายออกได้นั่นเองค่ะแต่ว่าถ้าหากว่าทำไปแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการกินการนอนหรือว่าการออกกำลังกายปรับแล้วไม่หายสักทีหมอแนะนำนะคะลองไปทำฝังเข็มกับทานยาจีนเพื่อปรับสมดุลร่างกายได้ค่ะอันนี้เนี่ยมันก็จะช่วยปรับเรื่องของลมปราณต่างๆในร่างกายได้ และหลังจากนั้นเนี่ยลมปราณของเราก็จะค่อยๆกลับมาเป็นปกติมากขึ้น สุดท้ายนะคะ ก็ประมาณนี้เลย ลองสังเกตร่างกายดูได้ เพราะว่าสุขภาพของเราเนี่ยมีแต่ตัวเราเนาะที่เป็นคนดูแล คนอื่นเนี่ยมาดูแลไม่ได้ หรือจะไปหาอวัยวะมาทดแทนเนี่ยมันก็ยาก ถ้าหากว่าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็สามารถกด subscribe กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ได้นะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยค่ะ วันนี้นะคะ หมอต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย